สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง โอ้ยผู้ประกาศขายป่ากับประกาศขายน้ำทาง <laughs> โอ้ย อ้าพี่น้อง วันนี้วันรวย คิดดีทำดี ยิ้มดีๆ เดี๋ยวมีรางวัล พี่น้อง สุภาษิตเพิ่นว่า <laughs> สุภาษิตเพิ่นว่าคิดดีทำดี ยิ้มดีๆ เดี๋ยวมีรางวัล สามโมงครึ่งสามโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวมีรางวัลมือนี่อ่ะมีเฮ <coughs> ขอบคุณขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์ที่คอยตามแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขประมูล อัดลางมาเมื่อคืนนี่ สองทุ่มครึ่งแม่ครัวลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้บางคนเห็นผู้บางคนกับว่าท่านเห็น อ่าพี่น้องแม่ครัวให้สุภาษิตว่า อย่าไปเสื้อ คักหลายเด้อพี่น้องตั้งแต่แม่ครัว เฮ็ดหลักสิบลางมาเข้ามาหลายๆงวดก็ยังหลุดได้ เฮาเฮ็ดพ่อประมาณเพราะว่าแม่ครัวบ่บ่จังใดล่ะงวดนี้คือมาซาผิดปกติแม่ครัว อาจจะเดินหรืออาจจะไม่เดินหรืออาจจะเดินต่อไปแต่ว่าที่ผ่านมาแม่ครัว ลงมาหางวดเข้าหางวด งวดที่หกเฮากับบ่รู้ว่าจะเดินหรือจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะเดินหรือจะหลุดเฮาบ่รู้ต่างคนต่างบ่รู้แต่ว่าให้พอประมาณในความคิดของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผู้ลางคนก็ว่ามักมั่นใจเอามั่นใจก็จัดผู้ลางคนก็ว่า เออมาสาผิดปกติ อย่ามันผิดเพี้ยนอีหยังประมาณนี่ล่ะพี่น้องแม่ครัวน่ะย่านความคิดความคิดในใจของแม่ครัวซื่อๆดอก แต่ว่ามันอาจจะเดินหรืออาจจะบ่เดินเฮากับบ่รู้แม่นบ่ล่ะ คือความหมายที่ว่าแม่ครัวเว้านี่ อ่ะบางคนก็ว่ามั่งมาบัดนี้ล่ะสิทุ่มคักๆ <laughs> บ่แม่นหยังดอกย่านเสียเงินนำหลายคือคือผู้ทุ่มหลายก็ได้หลายเออบางที่เป็นได้ผู้เล่นน้อยก็ได้น้อยผู้เล่นหลายก็ได้หลายบางที่ก็เป็นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวให้สติซื่อๆดอกเพราะว่า อ่าถ้าเดินก็ถือว่าดีสาธุเดินได้แม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเดินถือว่าดีเนาะค่ะประมูลอัดล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บานนี้ ใกล้มือเลขออกยังมีสายเข้ามาหลายๆเนาะค่ะพี่น้องตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวนี่ <coughs> ประมูล อันนี้กับประมูลอีกเด้คนละประมูลเด้อพี่น้องเด้อ ประมูลล่างหลุดออกมาแล้วพี่น้อง อันนี้ อันนี้ประมูลล่าง คำว่าหลุดออกมาอยู่ใสแสดงว่าอยู่ทางในพี่น้อง ประมูลล่างหลุดออกมาแล้ว ให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็มีอีกเลขวิ่งสองตัวมาตัว ของเพชรเมืองจันทร์งวดที่ผ่านมาสามกับเจ็ดเดินเจ็ด อันนี้ เป็นคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าประมูลอัดล่างนั่นก็คือลางก็คืออัดลางของของประมูลอัดลางที่แม่ครัวนำมานำเสนอนั่นสี่งวดหางวดนั่น นี่คืองวดที่หก มันเป็นการประสรุปชนะการประมูลอัดล่าง อันนี้ที่แม่ครัวจะเอามาลงเป็นคลิปแรกนี่แม่ครัวได้มาใหม่ๆบัดมาดนี่ เป็นคลิปแรก ประมูลล่างเฉยๆ แต่ว่าหลุดออกมาแล้วอ่า คำว่าประมูลล่างหลุดออกมาแสดงว่าประมูลล่างหลุดออกมาแสดงว่าเป็นเลขวงในหรือเปล่ากะบ่รู้แต่ว่า เพิ่นบอกว่าประมูลล่างหลุดออกมาแล้ว อืมคนละคนละเหตุการณ์หรือว่าคนละสื่อเด้อพี่น้องเด้อ เอา ตัวเลขสิเป็นแนวใดแม่ครัวสิพาไปเบิง ประมูลอัดเออบ่แม่นประมูลอัดล่างนี่ประมูลล่างหลุดออกมา อืมประมูลหน่อยหลายแม่ครัวบ่ประเมินราคา บ่ประเมินราคาพี่น้อง บ่ว่าหาหมื่นบ่ว่าแสนบ่ว่าล้านแม่ครัวบ่ประเมินราคา แต่หูแต่ว่าหลุดออกมาจากวงใน แต่ว่าแม่ครัวบ่ว่าวงใน คำว่า ประมูลล่างหลุดออกมากับพ่อแล้วเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ต้องรู้ว่ามาแต่ใสเนาะค่ะพี่น้องเนาะคำว่าวงในมัน แม่ครัวบ่เว้า <coughs> ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทันวิ่งทันแลนเนาะพี่น้องเนาะ นาแล่นนาวิ่งนาสนใจเพราะว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเดี๋ยวสิบ่ทันมันสิเบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกคือมือนี้แล้วมือล่ำมือรวยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าเฮ็ดหยังกระใจเย็นๆเด้อพี่น้องสิวิ่งสิแล่นอันใดก็พิจารณาดีๆเด้อค่ะ แต่แม่ครัวลงมากก็ถือว่าเดินดีอยู่ดอก อ่ะ ประมูลล่าง หลุด ออกมา คำว่าประมูลล่างหลุดออกมามาแต่ใสพี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ จากกองฉลาก เพิ่นกับบ่ว่าจากวงในเพิ่นกับบ่ว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> สายวิ่งสายแลนบ่ควรพลาดเด้อค่ะพี่น้อง สายวิ่งสายแลนพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> หรือว่าเฮาสิจับไปใส่ <coughs> ประมูลอัดล่างอยู่บ่นี่เด้อพี่น้องเด้อจับใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ ชนกันกับอ่าที่แม่ครัว ที่แม่ครัวลงไปศูนย์ตัวเดียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะตัวเลขแนวทางวันที่สิบหกมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปรับมูลล่างหลุดออกมานี่ แม่ครัวเพิ่งจะลงเป็นคลิปแรกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อ เพราะว่ามาด่วนๆ ดูด่วนๆประมูลล่างหลุดออกมาเด้อพี่น้องเด้อเอา สิเดินบ่สิอยู่บ่เฮือแบบใดสิเดินคือสิเล่นแต่ว่าแม่ครัวว่าน่าสนใจมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวเดียวนี่น่าสนใจมากเพราะว่าล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัววิ่งตัวแลนตัวลอยพี่น้อง ประมูลล่างหลุดออกมาแล้วอยู่ช่องแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อติดตามเบิ้งพี่น้องติดตามเบิ้งว่า อะประมูลล่างนี่ผู้ใดบ่มักกะกะเบิ้งไว้ห้าเทียเดินเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกที่แม่ครัวมานำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ เอาอีหยังกะซามือนี่เป็นมือตัดสินแล้วถ้าไปส้นหลักสิบหลักหน่วยเฮากะนาพิจารณาอยู่ที่พี่น้องเนาะเพราะว่าล่างอย่างเดียวและก็ตัวเดียวนานารุ่นนาวิ่งนาแลนพี่น้องน่าสนใจน่าติดตามมาก เพราะว่าเทียแม่ครัวสิได้ดิอันประมูลอันหลุดออกมานี่ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอา แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา ประมูลล่างหลุดออกมาล่างตัวเดียวศูนย์เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เม็ดเดียว อ่า ได้ยินว่าอยู่หลักสิบดิพี่น้อง ได้ยินว่าอยู่หลักสิบ หลักสิบล่าง เอา พี่น้องจับหลักให้พร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องเอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อให้พี่น้องเฮงๆรวยๆเด้อมื้อนี้ อ่า เอาค่ะพี่น้อง สำหรับประมูลล่างหลุดออกมา ล่างตัวเดียวหลักสิบปักหลักสิบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อเอาพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องร่ำรวยกับประมูลล่าง หรือว่าล่างตัวเดียวหลักสิบล่างอ่ะจัดไปพี่น้อง